สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการเก็บขี้วัวกันในฟาร์มนะคะ ว่าเราจะเก็บกันยังไงนะคะ นี่ก็คือล้อประจำฟาร์มนะคะ เราจะต้องย้ายขี้วัวจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะแคบไปหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็คือมันไม่สามารถตากขี้วัวได้ทั่วนะคะ เพราะมันแคบนะคะ พื้นที่ไม่เยอะนะคะ เหมือนฝั่งนั้นนะคะ นี่คือขี้วัวที่เราจะย้ายกันวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จไม่เสร็จนะคะ มาลุ้นกันนะคะ เก็บขี้วัวคนเดียวนะคะ วันนี้เพื่อนๆไปค่ะ พร้อมกับล้อคู่ใจนะคะเพื่อนๆ ล้อตัวนี้คืออยู่ตั้งแต่ เริ่มเป็นฟาร์มมาเลยนะคะ ก็ซ่อมแซมมาบ้าง เปลี่ยนล้อให้บ้าง ตรงไหนผุพังก็ซ่อมแซมไปด้วยนะคะ ขี้วัวเรา ทั้งหมดในคอกเนี่ยประมาณ 40 ตัวนะคะ เพื่อนๆ ขายเดือนนึงก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ ได้ถึง 200 กระสอบนะคะ กระสอบหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ 40 บาทนะคะ ต่อเดือนก็คือไม่ขาดเลยนะคะ เดือนหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 200 กระสอบนะคะ ออเดอร์ก็มีขายเรื่อยๆค่ะ มีขายตลอดค่ะ แล้วก็มีลูกค้าประจำด้วยนะคะ เพื่อนๆ ที่เขาเอาไปใส่สวนยางกันนะคะ สวนปาล์มก็มีค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะมีลูกค้าประจำหลักๆ ก็คือรับซื้อทั้งปีเลยนะคะ ถ้าแห้งหรือยังไงก็ โทรให้เขามาเอาเลยค่ะ เขารับซื้อตลอดเลยนะคะ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรายได้เสริมอีกตัวหนึ่งคือ ก็ไม่ใช่ว่าเสริมนะคะ ก็จะว่าหลักๆก็ได้นะคะ แต่ละเดือนก็คือตายตัวไปเลยนะคะ 200 กระสอบเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องตักใส่ล้อ แล้วก็ต้องลาก ข้ามมาอีกฝั่งคอกนึงนะคะ เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้นะคะ ทั้งวันเกือบไม่รอดนะคะ วันนี้ ก็เอามาตักใส่ล้อแล้วก็เอาไปเทเป็นแถวเป็นแถวนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กลับมาตักใหม่วนเวียนอยู่นี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งเลยนะคะ ขี้วัวเนี่ย อย่าไปดูถูกว่าขี้วัวเป็นขี้วัวนะคะ มันสามารถสร้างรายได้ให้เราปีหนึ่งไม่น้อยเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นรายได้ประจำเลยนะคะ คือสิ้นเดือนมาคือได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตักไปเรื่อยๆ ตักไปเรื่อยๆ กวาดไปด้วยนะคะ ทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทั้งวันเลย สุดท้ายก็เสร็จนะคะ เพื่อนๆ นี่คือล้อสุดท้ายแล้วนะคะ เก็บเรียบเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่เหลือในคอกก็จะต้องเป็นหน้าที่ของคุณปลัดนะคะ เนี่ยค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ สุดยอดไหมคะเพื่อนๆ แต่ก็ทำเอาร่างแทบพังเลยนะคะ เพื่อนๆ ทำเสร็จแล้วเราก็ต้องได้ล้างอุปกรณ์ไว้ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ